I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวตามใจคุณสานะคะนำเสนอเมนูขนมเปี๊ยะใส้ถั่วไข่เค็มค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้กวนไส้ถั่วกวนแล้วก็ปั้นไส้ไข่เค็มเอาไว้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครัวตามใจคุณสาจะมาทำเป็นขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มค่ะ มาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ว่าขนมเปี๊ยะของครัวตามใจคุณสาจะน่าทานมากขนาดไหน มาช่วยกันทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเตรียมแป้งของขนมเปี๊ยะกันก่อนค่ะ แป้งขนมเปี๊ยะก็จะมีแป้งในและแป้งนอกนะคะ เราจะเริ่มเตรียมส่วนผสมของแป้งนอกกันก่อนค่ะ ส่วนผสมของแป้งนอกก็จะมีแป้งเค้กพัดโบกนะคะ 200 กรัม น้ำมันพืช 63 กรัมค่ะ และน้ำเปล่า 50 กรัมค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 50 กรัม และไข่ไก่ค่ะ 30 กรัมค่ะ เราจะเริ่มผสมแป้งนอกกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็จะเอาน้ำตาลทรายผสมกับน้ำเปล่าค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย เพราะว่าเวลาเรานำไปนวดเข้ากับส่วนผสมอื่น จะได้นวดเข้ากันได้เร็วขึ้นค่ะ พอคนน้ำตาลกับน้ำเข้ากันแล้วนะคะ จะพักไว้ก่อนค่ะ จะเริ่มมาผสมแป้งกันเลยค่ะ จะนำแป้งเค้กพัดโบก 200 กรัมเทใส่ถ้วยผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลกับน้ำเปล่าที่ผสมไว้ค่ะ ใส่น้ำมันพืช 63 กรัมลงไปในถ้วยผสมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันบ้างแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ 30 กรัม ไข่ไก่เราจะใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้ากันได้ดีค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะเทส่วนผสมลงแผ่นนวดค่ะ เพื่อนวดแป้งต่อ เพราะจะได้ลงน้ำหนักมือในการนวดได้มากขึ้นค่ะ นวดส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เครื่องนวดแป้งก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราทำไม่มาก เราก็เลยใช้วิธีแบบนวดมือค่ะ เราจะนวดจนกว่าแป้งจะมีเนื้อเนียนนิ่มค่ะ สังเกตแป้งจะไม่ติดมือนะคะ แล้วก็ไม่ติดแผ่นรองด้วยค่ะ แป้งนอกของเรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราจะตะล่อมแป้งให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วหุ้มด้วยพลาสติกแรปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ
My heart, my love, my life.
ต่อไปจะผสมแป้งในนะคะ ส่วนผสมของแป้งในจะมีแป้งเค้กบัวแดง 100 กรัมค่ะ และน้ำมันถั่วเหลือง 40 กรัมนะคะ น้ำมันที่ใช้ทำขนมเปี๊ยะนะคะ จะต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลือง ห้ามเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
No air left to breathe.
เราจะผสมแป้งในกันเลยนะคะ เทแป้งบัวแดง 100 กรัมค่ะ
Shine a light I can
ลงไปในถ้วยผสมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ
I dare you to
คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ
I'm crossing the line again, falling on my knees.
แล้วใช้มือนวดต่อนะคะ นวดให้เข้ากันให้เนียนค่ะ
It's never ending.
แป้งในจะนวดง่ายนะคะ พอเข้ากันแล้วก็จะตะล่อมตะล่อมให้เป็นก้อนกลมค่ะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
หุ้มด้วยพลาสติกแรปทิ้งไว้ประมาณ 40 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เหมือนแป้งนอกเลยค่ะ
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are
เมื่อพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะนำแป้งนอกมาตัดแบ่งเป็น 8 ก้อนค่ะ แล้วชั่งน้ำหนักก้อนละ 47 กรัมค่ะ
It's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
พอชั่งแป้งครบ 8 ก้อนแล้วนะคะ จะนำแป้งมาคลึงเป็นก้อนกลมๆค่ะ คลึงทั้งหมด 8 ก้อนเลยนะคะ
Won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go,
พอเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆครบ 8 ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ
betrayed.
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งแป้งในกันค่ะ จะตัดแบ่งแป้งในเป็น 8 ก้อนนะคะ เหมือนกับแป้งนอกค่ะ ชั่งน้ำหนักก้อนละ 17 กรัมค่ะ
Admit that I'm afraid if I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart?
พอชั่งแป้งในครบ 8 ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาคลึงเป็นก้อนกลมๆเหมือนกับแป้งนอก
My life,
คลึงแป้งในเป็นก้อนกลมๆจนครบ 8 ก้อนเลยนะคะ
It's hard to fight, to fight.
พอเสร็จแล้วนะคะ จะนำแป้งนอกมาแผ่เป็นหลุม แล้วนำแป้งในใส่เข้าไปในแป้งนอกค่ะ เสร็จแล้วก็จะปิดประกบแป้งในให้สนิทค่ะ หลังจากนั้นก็จะคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 ก้อนเลยค่ะ
My heart, my love, my life, the price is high.
พอทำครบ 8 ก้อนแล้วนะคะ จะนำแป้งใส่กล่องปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วพักแป้งไว้ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ
There's no air left to breathe.
พอพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำก้อนแป้งวางบนแผ่นรองรีดนะคะ แล้วใช้อุ้งมือกดแป้งให้แบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะใช้ไม้รีดแป้งรีดขึ้นรีดลง แผ่แป้งให้บางมากที่สุดค่ะ
Line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending.
พอรีดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใช้นิ้วของเราม้วนแป้งเข้าหาตัวเองจนหมดแผ่นค่ะ
Thing I can't forget.
แล้วก็คลึงแป้งขึ้นลงเพื่อให้แป้งแน่นค่ะ
Rest, but you
ทำแบบเดียวกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดแป้งค่ะ
Admit that I'm afraid if I let go of this Am I completely betrayed? There's no air left to breathe.
พอทำเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ
Around it. I need to find, I know it's just
พอพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาคลึงขึ้นลงให้แป้งมีลักษณะเป็นแท่งยาวๆนะคะ
Something I can't forget.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้อุ้งมือกดแป้งให้แบนค่ะ จะใช้ไม้รีดแป้ง เริ่มรีดจากตรงกลางก่อนนะคะ รีดขึ้นแล้วก็รีดลงค่ะ จนกว่าแป้งจะแบนยาว
If I let go of this rage, am I
รีดคลึงไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งบางมากที่สุดค่ะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
พอรีดแป้งได้ที่แล้วนะคะ จะใช้นิ้วมือนะคะ ม้วนแป้งเข้าหาตัว ม้วนจนสุดแผ่นแป้งเลยนะคะ
That I'm afraid if I let go of this rage,
หลังจากนั้นเราก็จะคลึงแป้งให้แน่นค่ะ
Betrayed.
ทำแบบเดียวกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดแป้งค่ะ
My love.
พอทำเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะนำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนละ 3 ชิ้นค่ะ ได้ทั้งหมด 24 ชิ้นค่ะ ตัดหมดแล้วนะคะ จะปิดฝากล่องพักแป้งไว้ 20 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนทำขนมเปี๊ยะแล้วค่ะ เราจะเตรียมไส้ถั่วกวนไข่เค็มและแป้งที่ตัดไว้ขึ้นมาค่ะ อุปกรณ์ที่ทำขนมเปี๊ยะก็จะมีไม้รีดแป้ง และมีดเล็กปลายแหลมนะคะ นำแป้งที่ตัดไว้ใส่เข้าไประหว่างแผ่นรองรีดและพลาสติกแรปค่ะ พลาสติกแรปนะคะ เรายึดติดกับโต๊ะและแผ่นรองรีดไว้แล้วค่ะ หลังจากนั้นใช้พลาสติกแรปปิดก้อนแป้งให้เรียบนะคะ แล้วใช้ไม้รีดแป้ง รีดจากตรงกลางลงมายังขอบแป้งนะคะ รีดให้มีความกว้างพอห่อไส้ได้ค่ะ รีดให้ทั่วแผ่นแป้งนะคะ
The price is hard
พอรีดแป้งได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จะเปิดพลาสติกแรปออกค่ะ
No air left to breathe.
เราจะเตรียมไส้ถั่วกวนมาไว้ใกล้ๆกับแป้งค่ะ แล้วใช้ปลายมีดแซะตัวแป้งออกมาค่ะ เราจะเอาด้านที่มีลายชัดอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วนำแป้งหุ้มไส้ถั่วกวนค่ะ
I'm crossing the
ใช้แป้งหุ้มไส้ถั่วกวนให้มิดนะคะ และบีบขอบแป้งให้สนิทค่ะ จัดรูปทรงของขนมเปี๊ยะให้ได้ตามความต้องการเลยค่ะ
It's never ending.
เสร็จแล้ววางบนถาดสำหรับเข้าเตาอบเลยค่ะ ถาดของเราจะรองด้วยกระดาษไขสำหรับอบขนมนะคะ
I can't forget.
ทำลักษณะนี้แบบเดียวกันจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ
But you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest.
ช่วงขึ้นรูปขนมเปี๊ยะอยู่นะคะ ให้ไปเปิดเตาอบวอร์มไว้เลยค่ะ ใช้ไฟ 175 ถึง 180 องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ
That I'm afraid if I let go of this
ขนมเปี๊ยะห่อไส้ขึ้นรูปเสร็จเต็มถาดแล้วค่ะ รอเข้าเตาอบค่ะ เรามาอบกันเลยค่ะ
Something I can't forget.
วอร์มเตาอบทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 175 ถึง 180 องศา ไฟบนล่างค่ะ
Oh, admit that I'm afraid.
ใส่ขนมตรงร่องกลางของเตาอบนะคะ
Am I
อบรอบแรกประมาณ 15 นาทีค่ะ ถาดขนมอบต่ออีก 5 นาทีนะคะผิวขนมจะมีสีขาวเราก็นำออกจากเตาอบค่ะ ที่ออกจากเตาอบมาทาไข่นะคะ ไข่ที่ใช้ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวค่ะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ผสมสีเหลืองกับสีส้มเล็กน้อยนะคะ ทาไข่ประมาณ 3 รอบนะคะ ทารอบแรกสีจะจางๆอยู่ค่ะ ทารอบที่สองสีเริ่มเข้มเล็กน้อยนะคะ พอทาไข่รอบที่สามสีจะเข้มขึ้นนะคะ และก็สวยด้วยค่ะ พอทาไข่หมดแล้วนะคะ เราก็จะนำอบต่อค่ะ อบอีกประมาณ 1 นาทีนะคะ หรือไข่แห้งไม่ติดมือค่ะ ไม่อบนานนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวไข่ร้าวไม่สวยค่ะ หลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าขนมเปี๊ยะของเราน่าทานมากเลยค่ะ สีสันสดใสสวยงามมากค่ะ จะนำขนมที่อบเสร็จแล้วนะคะ มาวางบนตะแกรงพักให้เย็นค่ะ ขนมเปี๊ยะของเราสูตรนี้เป็นสูตรแป้งนุ่มนะคะ ทานไม่ติดคอค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำทานเองก็อร่อยหรือทำขายก็ได้ค่ะ พอขนมเปี๊ยะเย็นสนิทแล้วนะคะ เราจะนำมาอบควันเทียนหอมค่ะ อบทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าชอบหอมมากๆก็อบหลายๆครั้งก็ได้ค่ะ พออบควันเทียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทค่ะ ขนมเปี๊ยะครัวตามใจคุณสาหอมๆ รสชาติหวานมันกำลังดี ทานแล้วไม่ติดคอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอยากให้ครัวตามใจคุณสาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ